ครับประกัน 5 โรคยอดฮิตของ MSIG นะครับ สามารถผ่อนชำระได้ 4 งวดนะครับผมก็คือเดือนละ 1 งวดนะครับ ผ่อนชำระได้ 4 เดือนนะครับผมสมมุตินะครับน้อง 1 ขวบถึง 5 ขวบเลือกแผนที่ 1 นะครับ รายเดือนก็จะอยู่ที่ 3,839 บาทต่องวดนะครับผมก็สามารถผ่อนชำระได้ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ จ่ายเงินสดเข้าบริษัทได้เลยนะครับผมครับแต่ว่ามีข้อควรระวังนะครับผมข้อควรระวังก็คือห้ามจ่ายช้านะครับ ถ้าเลยกำหนดชำระ เลยไป 3 วันนะครับ จะมีค่าปรับ 200 บาทนะครับ ถ้าเลยไป 7 วันนะครับผมกรมธรรม์ก็จะขาดนะครับผมถ้ากรมธรรม์ขาดเกิน 3 วันนะครับ ก็จะไม่สามารถต่อกรมธรรม์ใหม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านชำระให้ตรงงวดนะครับผมหรือไม่ก็ชำระงวดเดียวไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกท่านจะสะดวกเลยครับผม